เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับนี่ครับมี Luckybear ครับวันนี้เราอยู่กันใน The Ragnarok นั่นเองนะครับผมวันนี้จะมาคราวนี้ไม่มีการคราวนี้ไม่หาเงินบาทนะ อันนี้คือวิธีแนะนำปั๊มเพชรขาวนะครับ ส่งให้ตัวหลักนะ อันนี้คือวิธีที่มีลองคิดค้นดูเองนะครับ มันทำได้จริงนะ แล้วก็มีเห็นคนทำอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้แล้วอันนี้บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามนี้เนี่ยเท่ากับว่าเพื่อนๆไม่ต้องเติมเงินเลยครับ ไม่ต้องไปเติมเพชรขาวเลย วิธีทำก็คืออะไร วิธีทำก็คือ เราจะต้องมีตัวรองก่อนครับ ไปหาของขายถูกไหมเราให้ตัวรองเนี่ยขายของในตลาด วิธีขายของในตลาดก็คือทำยังไงครับ ก็ต้องเติมนี่ครับ นี่บัตรรายเดือนให้กับตัวรอง ตัวรองในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่เป็นตัวใน ID เดียวนะ ก็คือเราก็คือไปสร้าง ID ใหม่ถูกไหมครับ เราก็ไปทำ ID ใหม่แหละ แต่ว่าเราจะต้องเอาตัวรองเราเนี่ยมาอยู่เซฟเดียวกับตัวหลักเราถูกไหมยังมีอยู่ฟอน13แล้วก็ควรเอาตัวเด็กของหมีเนี่ยอยู่ฟอน13ให้หมด แต่ว่าอีก2ตัวของหมีเนี่ยมันอยู่มันอยู่แนวอื่นนะครับ เพราะนั้นหมีอาจจะต้องแบบไปทำตัวฟอน13เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเอากี่ตัวก็ได้ แล้วทำไปทำไมใช่ไหมครับ ก็แน่นอนว่าเราก็เอาการ์ดมาขายนั่นเอง ก็คือตอนแรกยังไม่ต้องไปเติมนะ ตอนแรกยังไม่ต้องไปเติมนะครับ รอให้มัน drop การ์ดก่อน เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกนะครับว่าอะไรแพงบ้างในตอนนี้นะ อะไรแพงบ้างเพื่อนๆกดดูเดี๋ยวดูตลาดตรงนี้ดีกว่าครับ คือถ้าเกิดจะบอทขายเนี่ย เน้นแค่การ์ดอย่างเดียวก็รวยแล้วครับ อันนี้หมีพูดจริงๆนะ แค่การ์ดอย่างเดียวก็ทำให้มีตังค์มากมายแล้ว แต่คือมันก็จะถ้าเกิดเพื่อนๆบอทไป60ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีไอ้นี่อยู่แล้วของแดง หรือว่าจะเป็นส่วนลงดันแต่ว่าของแดงตอนนี้ขายไม่ค่อยได้นะ อย่างที่หมีบอกครับ เดี๋ยวมันจะเกลื่อน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะขายได้ถ้าเกิดมันจะขายได้จริงๆส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในส่วนของการ์ดมากกว่า เพราะว่าการ์ดเนี่ยมันต้องใช้โอ้โห40-50 ใบนะกว่าจะ5ดาว7ดาวนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีคนตันง่ายๆอยู่แล้วอุ้ยเนี่ยอันอย่างเงี้ยหมีดึงนะ75เนี่ยเดี๋ยวมีให้ดูนะมีขายการ์ดฮาร์ปี้ตอนนี้ขายไป2ใบแล้วเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูมีขาย 5,000 มีขายฮาร์ปี้ไป 5,000นะครับได้อยู่ 4,200 เพื่อนๆเห็นปะมันก็เลยทำให้มีชุดคิดได้ว่าเกิดสมมติหมีไปปั่นตัวรองใช่ไหมแล้วก็เอาตัวรองอยู่แต่ฮาร์ปี้อย่างเดียวเลยถูกปะเอาตัวรองอยู่แต่ฮาร์ปี้อย่างเดียวหรือไม่ก็อาจจะเป็นในส่วนสเกลโซนเยอร์ก็ได้เพราะว่าเจ้าการ์ด2ใบนี้ราคาค่อนข้างตึงนะครับอย่างที่หมีบอกนะครับ นี่จะเนี่ยตอนนี้ตัวหลักหมีตี Dragon Tail อยู่ถ้าเกิด drop หมีก็ไปขายได้ตั้ง 5,000 เห็นไหมครับนี่ถ้าเกิดตัวรองเนี่ยเพื่อนๆก็ไปบอท Soldier Skeleton Card ก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมุติในระหว่างแรกอย่างเงี้ยคือจริงๆทุกใบมันขายได้หมดครับ แต่เพื่อนๆควรไปเน้นนะในช่วงต้นเกมกลางเกมก็ให้บอทไอ้นี่ครับBaby Desert Wolf แล้วก็เป็นในส่วน Ender Willow เพราะว่าการ์ดพวกนี้ไม่มีตกเพราะว่าการ์ดพวกนี้มันต้องเป็น วิกับพีทเนี่ยต้องทำโอ้โห50กว่าใบอ่ะเพราะนั้นไม่มีทางเลยครับที่จะพอนะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราไปบอทเงี้ยเราก็จะได้ตังค์อยู่แล้วแต่อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆเลเวลสัก45ขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ควรไปบอทSkele Soldier เดี๋ยวหมีพาไปดูนะครับ วิธีดูมอนนะครับให้กดตรงฟังก์ชันนะครับตรงขวากลางนะครับแล้วก็กดคำสั่งแรกครับแล้วก็กด monster album อันที่4เห็นไหม เราสามารถดูได้เลยครับว่า monster อยู่ที่ไหนตัวไหนแพงเห็นป่ะเพื่อนก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆก็ไปดูราคาในตลาดอันไหนแพงเพื่อนๆก็ไปแค่นั้นเองแต่ว่าในช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยตัวที่แพงเนี่ยมันจะมีใครบ้างใช่ไหม การ์ดอื่นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับแต่จะเป็นไอ้พวกเดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อนนะ ช่วง30 40ก็ยังไม่มีตัวแพงนะครับ ถ้าจะเริ่มแพงจริงๆต้อง เดี๋ยวหมีดูให้เลย เพราะว่าเดี๋ยวหมีว่าจะไปสร้างตัวรองมาส่งให้ตัวหมีเหมือนกันเพราะว่าหมีก็ขี้เกียจเติมไง วิธีนี้ง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งดูแลด้วยเดี๋ยวหมีจะบอกวิธีนะครับแบบเข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะเดี๋ยวหมีขออนุญาตดูตามเลเวลไว้ก่อนScorpion ยัง รู้สึกว่าตัวที่จะเริ่มรวยจริงๆเราต้อง40ขึ้นไปจริงๆนะถึงจะเริ่มรวยนะครับนี่ไงเจอแล้วนี่ตอน31 40ไปบอท Baby Desert Wolf ครับการ์ดยังไง จะเป็นพวกพีทหรือว่าเป็นพวกวีอ่ะแล้วก็ในส่วนอนาคตเศษต้องใส่2ใบอยู่แล้วว่าจะทำ7ดาว40 50ใบครับเพราะนั้นหามาขายได้เลยลงตลาดยังไง250ก็มีคนดึงแบบ unlimit นะครับ ตัวแรกนะที่หมีมองว่ายังไงก็ขายได้1,000,000%เลย ถ้าเกิด Assassin เขาจะรับพวกการ์ด AGI กูเก้อะไรพวกนี้การ์ดพวกแต่หมีไปดูราคามันถูกนะก็เลยแบบเน้นหมาดีกว่าครับหมาที่ขายได้คล่องแคล่วนะอย่างที่หมีดึงตะกี้ขาย90คือขายถูกเสร็จหมีดิ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปนะครับ Ender Willow มันเรียกว่าอะไรวะหมีจำไม่ได้วะ Ender Willow เนี่ยตัวรวยเลยแม่งต้องไปบอทตรงนั้นยาวๆเลยนะ Snake ไม่รวยต้องโบอาโบอาเลเวลเยอะนี่ Ender Willow วิโลธรรมดาโอ้แสดงว่ามันต้องไปไกลเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับสรุปนะในช่วงแรกก็บอทไอ้นั่นไปก่อนครับลูกหมา มันจะรวยจริงๆก็คือตั้งแต่50แต่จริงๆปั้น50มันเล่นแค่วันเดียวก็ได้เลยใช่ไหมเราก็แค่เหนื่อยวันเดียวเห็นไหมครับจะเป็นในส่วนArcher Skeleton ก็ใบละพันนะแต่ว่ารวยจริงๆคือ Soldier Skeleton ครับบอทไปเลยใบละ 4,000 ถูกปะ แล้วก็เป็นในส่วนตรงนี้ก็มี Soldier กับ Harpy เลือกเอา Harpy ก็รวย ใบอื่นไม่แพงครับ Hydra 400เองเซฟหมีอะไม่ work อนาคอนด้า400จำได้ อ่ะ Ender Willow โหอยู่60 70เพราะนั้นไม่ต้องดีกว่าครับไม่ต้องเป็น Ender Willow แล้วเอาไอ้นั่นไปเลย การ์ดหมาแล้วหมีฟาร์มนะ การ์ดหมาแล้วก็ไปรอฟาร์มแฮปปี้ครับ Harpy ก็อยู่ช่วง Harpy มา54ก็อยู่ช่วงนั้นแหละครับ หมีน่าจะเลยไปแล้วแหละ <laughs> ตาลายนะครับ54นี่ครับเจอแล้วนี่ไง เนี่ยตัวหลักๆอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกให้ฟังนะฮาร์ปี้ไม่มีทางตกอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้วิสาทุกคนก็ต้องโหยหาถูกไหมครับแล้วก็ต้องไปอัพการ์ดถึงขั้น7ดาวเนี่ยใช้ประมาณหมีจำไม่ได้นะประมาณหมีว่าประมาณ15ใบเพราะนั้นเพื่อนๆลองคิดดูดิวิสา15คนหนึ่งตัน15ใบอ่ะแม่งเซฟหนึ่งเท่าไหร่ใช่ปะเพราะนั้นเพื่อนๆหามาขายเลย อ่ะต่อไปวิธีไปเพื่อนๆเห็นว่าเส้นทางบ้านจะไปตัวไหนกดตรงนั้นเลยครับมันก็จะไปอ่ะแค่นั้นเองครับ อ่ะต่อไปใช่ป่ะเราจะหาเงินตัวยังไงใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตแนะนำนะครับ ขออนุญาตเข้า Hunter อันนี้ Hunter หมีบอททิ้งไว้หมีไม่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะทำไงใช่ป่ะหมีก็แค่ปั้น Hunter ให้เลเวล54แต่ว่าเพื่อนๆต้องให้ตรงกับเซฟเราด้วยนะคืออย่างเช่นหมีอยู่ฟอน13หมีก็ต้องให้ตัวรองหมีอยู่5ฟอน13เหมือนกันถูกไหมเพราะว่าไม่งั้นมันจะดึงไม่ได้ครับเนี่ยอันนี้เดี๋ยวหมีก็ต้องไปเล่นใหม่แต่เดี๋ยวอาจจะทำไกด์ทิ้งไว้อะแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่น อาจจะไม่ได้ทำ Hunter อาจจะไม่ได้ทำ Hunter ไปทำจริงๆอ่ะบอทแบบมีทรงมีประสิทธิภาพหมีแนะนำเอาพระ Holy Light ทุกตัวเลยเพราะว่ามันมี AGI มันมี AGI วิ่งเร็วครับเราไม่ต้องไปซื้อการ์ดมูลไงแบบวิสาถูกไหม ถ้าเกิดจะบอทนะหาเงินเนี่ยดีที่สุดหมีว่าแนะนำว่าเป็นในส่วนพีทเพราะว่ามีฮิลมี AB ครบเลยหมีว่าดีกว่าสบายใจสุด อ่ะแล้วทำไงใช่ไหมอ้าวสมมุตินะหมีก็ไปบอทฮาร์ปี้ก็ได้อ่ะแต่เลเวลหมีไม่ถึงแน่เลย48เศร้าจุงก็กดตรงนี้เลยก็ได้ครับกดตรงนี้ไปเลยอย่างที่หมีบอกเนี่ยอ่ะ สบายโอ้โห หมีพอดีหมีหัวค้าขายอยู่แล้ว <laughs> หมีเป็นพ่อค้านะครับจริงๆแล้วก่อนมาทำ คือตอนนี้หมีก็เปิดร้านอยู่เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกน้องหมีเขาดูแลเรียบร้อยหมดแล้วไงหมีว่างแล้วคือว่าหมีจะตั้งร้านตั้งอะไรได้ก็ใช้เวลานะครับ หมีเอาพวกของจีนมาขายครับหมีขายแทบทุกอย่างเลยสักกระเบือยันเรือรบอะ เนี่ย หมีมั่นใจเลยถ้าเป็นหมีนะเริ่มมาแค่เลเวล20-30เนี่ยหมีไปบอท Baby Desert Wolf ก่อนเลยครับไปบอท Baby Desert Wolf ก่อนเลยเพราะว่ายังไงก็ขายได้ ใบละ230ก็หวานเจี๊ยบแล้วยังไงคนก็ต้องซื้อพวกวิสาดพวกไอ้นั่นอะเสกอะไอเสกยังไม่มาครับอะไรนะพีทเสร็จกูหมดแน่ประมาณนี้ หามาขายเยอะๆเลยครับ มาฟอน13ได้นะมาฟอน13มีสุลต่านเยอะอยู่มีบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> โอ้ยนี่อ่ะเดี๋ยวมีไปฮาปี้แล้วกัน อ่ะเราก็กดไปแค่นั้นนะครับเห็นไหมคือไอ้ตรงซ้ายบนมันจะขึ้นเลเวลไม่ห่างกับเรามากนะถูกไหมแต่เรากดไปอย่างนี้ได้ไหมอ้าวเราก็มาฮาปี้แล้วเราทำไงครับอ้าวเราก็ล็อกยิงแต่ฮาปี้ดิเพราะว่าตัวรองเราไม่ได้นี่อยู่แล้วถูกไหมครับ ตัวรองเราไม่ได้เก็บเลเวลอยู่แล้วอ่ะก็แค่มาหาของใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ drop ง่ายเพื่อนๆก็เก็บ blessing แล้วก็มากดตรง Harpy เห็นป่ะมันจะขึ้น drop จำนวนมากก็มีโอกาส drop มากกว่าเดิมแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ต่อไปถ้าเกิดสมมุติ drop ใช่ป่ะอันนี้มีแนะนำว่าให้ drop ก่อน drop เสร็จแล้วค่อยเติมรายเดือนถูกไหมครับเนี่ย drop เสร็จแล้วค่อยเติมรายเดือนนะ อยู่ไหนวะ คำสั่งมันคนละอันกับวิสาเลยว่ะ นั่นแหละก็อย่างที่หมีบอกให้เติมรายเดือนไปอ่ะไอที่หมีกดของวิสาอ่ะเพื่อนๆก็กดแค่นั้นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เติมรายเดือนเพื่อนๆจะเอาการ์ดม่วงไปลงในตลาดไม่ได้ครับมันจะได้แค่การ์ดขาวเห็นป่ะ เดี๋ยวมีขออนุญาตดูดิฮาปี้เซฟนี้มันเท่าไหร่วะแพงไหม เซฟหมีแม่งโคตรเถื่อนโห เซฟนี้แม่งขายการ์ดบอสเกลื่อนเลยว่ะโหหมีอยากอยู่มากเลยอยากดึงมีเทสมากเลย 5,000 โหเพน 5,000 นี่อยากได้ครับบอกว่าไปฝากเพนนี่ได้คี6เลยนะดีมากนะครับไม่เซฟหมีมันไม่มีคนไอ้นี่หรอวะ เรามาดูการ์ดกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขอเอาแบบการ์ดธรรมดาขายได้ก็ Baby Desert Wolf เลยราคาไม่ตกนะครับ เฮ้ยแต่เซฟนี้ตกว่ะ โอ้เซฟนี้ขาย75 2 36เลยเหรอโอ้โหโคตรอยากดึงเลยไหนดู Ender Willow ดิ โอ้การ์ดถูกอ่ะเซฟหมีมากแสดงว่าคนเล่นเยอะนะเซฟเนี้ย ทำไมฟอน13คนเล่นน้อยวะ หมื่น วินโลการ์ด24โอ้โหกูตกใจเลยนึกว่าอินโดวินโล เซฟหมีแม่ง465เพื่อนๆเห็นไหมโอ้อินโดวินโลแค่100เดียวเองอ่ะดูดิอ๋อแต่ว่ามันมีขายอยู่230 100นึงจะปีนิดเดียวเห็นป้าหมีก็บอกแล้วเนี่ยไปบอทอะช่วง 20-30 บาทไปบอทเอาลูกหมาก่อนแล้วก็หลังจากที่50ขึ้นไปก็มาบอทฮาปี้แต่ว่าเราข้ามเวลได้นะครับเห็นไหมอย่างหมีก็45เนี่ย48หมีก็มาตีได้เลยแต่ว่ามันจะ drop ไม่ drop ก็อยู่อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากมาขายของมากก็เติม VIP 1 อันนี้แนะนำนะเพราะว่า VIP 1 มันจะขาย auto เองเราจะได้ไม่ต้องมานั่งดูแลเลยแล้วก็มานั่งเก็บแต่การ์ด VIP 1 ก็คือเนี่ยครับ เห็นไหมเก็บอัตโนมัติเพื่อนๆต้องกดติ๊กตรงนี้นะครับเนี่ยกดคำว่าแยกอุปกรณ์เห็นไหมคำว่าแยกเนี่ยแยกอัตโนมัติเพื่อนๆเห็นคำว่าข้างๆกลางล่างเพื่อนๆเห็นข้างๆ orange ไหมตรงนี้ครับมันจะติ๊กได้ต้องเติม VIP 1 สรุปถ้าเกิดจะบอทแบบทรงมีประสิทธิภาพไม่ต้องมาดูบ่อยก็เติม VIP 1 แล้วก็เติมรายเดือนครับจะได้เอาการ์ดม่วงขาย อ่ะอันนี้มีสมมตินะวิธีทำใช่ป่ะอันนี้สมมติหมีได้ฮาปี้ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคาแป๊บนึงครับยังพูดไม่เสร็จเลยกู เพื่อนๆอย่าลืมต้องเซฟเดียวกันนะถ้าเกิดไม่ใช่เซฟเดียวกันส่งด้วยกันไม่ได้ครับ การ์ดฮาปี้ ดูนี่การ์ดแพงเซฟหมีเซฟนี้เท่าไหร่ วิธีนี้ถ้าทำขึ้นมามันก็จะทำให้ของในราคาตลาดลดลงเยอะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเราก็ดึงง่ายครับ มีความสุขฟิน โอ้ นี่ไง Soldier Skeleton 5,800แพงกว่าเซฟหมีอีกเพราะว่าสุลต่านอยู่เยอะนะครับ แล้วก็อะไรครับ เป็นในส่วนฮะอ่ะการ์ด Harpy 600เฮ้ย โคตรถูกเลยเนี่ยบอกเลยครับ ดึงมาขายเห็นไหมไอเนี่ยมันขายผิดศูนย์หรือเปล่าวะโอ้เดี๋ยวขอ save รูปมาหน่อยกูเขินแทนเลย เนี่ย ดึงเลยครับเนี่ย600ไปขาย5,000 5,500ก็ได้เลยเห็นไหมเวลาเราขายมันจะหักเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้นะมีเคยขาย Harpy 5,000ได้อยู่5,400มันหักไป600อ่ะ อันนี้พูดสมมุตินะ สมมุติเอาหมีได้ Harpy มาใบหนึ่งเอาหมีก็ลงขายแต่ว่าเพื่อนๆต้องไปเติมรายเดือนนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ตั้ง 5,000 สมมุตินะ 5,000 ก็ขายได้อยู่4,400ใช่ป่ะทีนี้เรามีเพชรฟ้า4,400ทำไงใช่ไหมครับเราก็กดกลับมาที่นี่เลยครับ กดมาหาตัวหลัก อย่าลืมนะอันนี้หมีแนะนำต้องอยู่เซฟเดียวกันไม่งั้นทำวิธีนี้ไม่ได้นะครับ สมมุติใช่ปะหมีอยากได้เพชรอยู่4,400เอาหมีก็ทำอะไรครับหมีก็ลงขายดีครับ อะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหม หมีก็ลงเลยเนี่ย พิมพ์เลยครับ4,400แล้วก็ลงขายเลย เอาของกากๆไปลงครับพวกของทองเพราะว่าของทองไม่มีคนดึงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะนี่นะ หมีก็ลง4,400อ้าวอันนี้มาได้2,400ได้แค่ของทองได้แค่2,400แต่เราก็ลงของแดงก็ได้ครับ ลงของแดงตามจำนวนเราเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะไม่มีคนดึงที่เราลงอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าของแดงทุกวันนี้เห็นปะราคาขายมันอยู่แค่อันละ100เดียว ถ้าเพื่อนๆไปลงขาย4,000มันก็ไม่มีคนดึงอยู่แล้วหมีพูดถูกไหมเห็นปะ เห็นปะอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีลงขายไม้เท้าอย่างเงี้ยนะไม้เท้าทุกคนขาย100เดียวกันหมดอ้าวหมีก็ลง4,400แล้วทำยังไงใช่ไหมครับ ก็พอเราลงไม้เท้าเสร็จแล้ว4,400ทำไงต่อเราก็สลับมา เราก็สลับมาที่ Hunter แต่ต้องอยู่เซฟเดียวกันนะ อันนี้หมีคนละเซฟนะครับ สมมุตินะนี่หมีลงไม้เท้าเอาหมีก็กดกลับมาเห็นไหมครับ แล้วหมีก็กด wizard สมมติหมีลงขายไม้เท้านะนี่สมมุตินะ นี่ แล้วเลื่อนลงมาเสร็จข้างล่างก็จะเจอครับที่หมีขายอยู่4,400ต้องเป็นเซฟเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วทำไงครับ เราก็เอาเพชรขาวมาดึงแค่นี้เห็นปะก็จะเป็นการโอนเพชรให้กับตัวหลักเรา ถ้าเพื่อนๆอยากรวยก็แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยก็อะไรครับ ก็เปิดเนี่ย กี่จออยากรวยกี่จอล่ะ ถ้าอยากรวยโคตรก็เปิด10จอ อยากรวยวันนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกคือ มันอยู่ที่เซฟอะแต่ว่าหมีมองว่าตอนช่วง 20-30 ไป bot แต่ Desert Wolf ดีกว่าครับ แล้วก็หลังจากที่ bot เราเลเวล45 ขึ้นไปก็มา bot Harpy อย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปสนยิงช้ายิงอะไรช่างมันขอแค่การ์ด drop ก็พอหมีพูดถูกไหมครับ เพราะว่าเราเอามาเอาการ์ดเนี่ยถูกไหม ไม่แนะนำอย่าเพิ่งเติมรายเดือนนะ ให้ drop การ์ดก่อน พอ drop การ์ดเสร็จแล้วก็ค่อยเติมถูกไหมเพราะว่าถ้าเราไปเติมไปมันอาจจะซวยไม่ drop เราก็ไม่ได้ของอ่ะโอเคนะครับอันนี้หมีพูดเคลียร์นะ เนี่ยเดี๋ยวหมีว่าจะไปทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวหมีว่าจะไปทำสัก10ตัว ใช้ UgPhone ง่ายครับเนี่ย นี่ อันนี้ตัวพระหมีว่าตอนแรกว่าจะทำไกด์เดี๋ยวไม่ทำแล้วมาปั้มดีกว่ามาปั้นดีกว่าเนี่ยแล้วหมีจะปั้นก็ทำไงหมีก็ไปฟอน13เห็นไหมครับเพราะว่าไปเซฟตัวหลักเราแค่นี้ครับวิธีทำ อันนี้หมีจะบอกเลยว่ามีคนที่เขาทำอ่ะที่เขาโอนส่งมาให้อ่ะมีเห็นเขาทำมานะเขาบอดฮาร์ปี้10ตัว เห็นเขาบอกวันหนึ่งได้ประมาณ3ใบตัวหนึ่งใบหนึ่งตัวหนึ่งใบหนึ่งอะไรแล้วก็อีก5ตัวเขาไปบอด Soldier Skeleton แล้วก็มาลงขายเสร็จแล้วเขาก็ให้ตัวหลักตั้งราคาของอะไรก็ได้ที่มันแพงๆอ่ะเพราะมันไม่มีคนดึงกันถูกไหมเราก็เอาตัวรองเรามาดึงอย่าลืมนะเพื่อนๆต้องเซฟเดียวกันนะครับ อันนี้มีพูดเคลียร์หมดนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการโอนเพชรขาวสำหรับตัวรองมาให้ตัวหลักก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับขอให้คนเล่นเกม The Rack ยังมีความสุขแล้วก็ใครอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ก็บอกได้เพราะอันนี้คนถามมาเยอะนะเรื่องเพชรขาวพี่หมีครับถ้าผมอยู่เซฟเดียวกันผมจะส่งเพชรไปให้ตัวหลักทำยังไงอันนี้หมีก็มาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ